6 โมงเช้านะครับของวันนี้นะครับน้องชิวก็จะพามา เลาะเบ็ดนะครับที่ปักไว้นะฮะ
ครับ
ปักไว้กี่หลัง
ปักไว้46หลัง
46 หลัง
ครับ
อ้าวนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่กิโล
นี่
นะ
เหยื่อหมดแล้ว
หลังที่หนึ่ง
หลุด
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อย
หลุดอันนี้หลุดใช่ไหมลักษณะนี้
ใช่ครับ
ไป นะครับฟาวไปหนึ่งแล้วนะครับเป้าสะอาด โอ้ฝนก็ตกนะพี่โอ้ เมื่อคืนน้องชิวมาเลาะบอกว่าโดนฟ้าผ่าด้วยนะ แต่ไม่ตาย <laughs>
นี่ก็หลุดอีกแล้ว
อันนี้เป็นไง
หลุด
หลุดเอาเก็บ คันที่สองนะครับเป้าสะอาดนะครับมาตามลุ้นนะว่าโอ้โหมันจะได้กี่กิโลนะ อ่านเลยจะเล่นกี่กิโลในใจเราคิดว่าประมาณกี่โล
10 โลครับ
10 โลนะ ตั้ง46หลังนะ
ครับ
10 โลนี่มาแน่
มานี่
ตามน้องชิวไปนะครับช่วยน้องชิวลุ้นนะครับ10 โลมาแน่ จุดที่เราปักนี่คือแบบ คิดว่าปลามาแน่ใช่ไหม
ครับเด็ดที่ผมปักมีแต่เด็ดๆ
หมายแล้วเด็ดล้วนๆเอาไปตามไปดูนะครับ เอาคันที่สาม
หมดเหมือนกันครับน่าจะหลุด
มันเป็นยังไง เหยื่อหมดเหรอ
ครับ
ปลามันกินไหม
กิน
กินแต่ว่าอาจจะหลุดนะ
เบ็ดงอเลย
เบ็ดเงาะโอ้โหจริงเบ็ดยืดเลยนะครับ โอ้ตัวนี้นี่5 โลได้ไหมตัวนี้
น่าจะได้ครับ
โอ้โหถึงก็เบ็ดยืดอ่ะ
แต่ได้เบ็ดผมต้องไปตัดเบ็ดอีกแล้ว
โอ้โห ตัวนี้น่าจะใหญ่นะฮะ เป้าสะอาดนะครับตอนนี้ ก็เดินตามน้องชิวไปนะครับ วิถีชีวิตลูกทุ่งนะเขาก็จะ ตอนเย็นก็ปักเบ็ดนะครับกลางคืนเฮ้ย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 เอาแล้วครับมาแล้วดีเบ็ดหยึงชิวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห เอาแล้วครับ ขันที่สี่นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาขึ้นมาโอ้โห โอ้ยโอ้โหตัวเบลอเลยชิวเทียบกับนิ้วก้อยหน่อยดิ โอ้ย
โอ้นิ้วก้อยผมยังใหญ่กว่า
นี่นะครับ <laughs> โอ้โห โอ้เอาเก็บ
เดี๋ยวเก็บ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
ครับ
โอ้โหคัน โอ้โหถุงลี่ มีมาด้วยนะครับ โอ้ตาถลนเลยตัวนี้ ทำไปค่อยๆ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  เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ โหขันนี่โยกเลยจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยนะ
ครับ
ไอผมก็นึกว่าตัวโลกว่า
ที่ไหนได้ ยกมาทำไมเหลือตัวเท่านี้
เฉียวมึงออกดีๆดิ
ใจเย็นครับ ผมก็ออกดีแล้วพี่เบ็ดมันไปนี่
ทุบไปเลย
ไม่ตายพี่
ตัวที่หนึ่งให้เรายกมาเทียบ โอ้โหนิ้วโป้เทียบหน่อย ประมาณนี้ครับตัวแรกประมาณเท่านิ้วโป้พอดีนะ ตัวแรกเท่านิ้วโป้อ่ะคือเป็นนิมิตหมายที่ดีนี่5 คันแล้วมั้งกี่คันแล้ววะ
สี่
ฮะ
ที่สี่
คันที่สี่อ่ะ คันที่สี่นะครับโหเล่นไปหนึ่งแต้มนะครับโอ้ยหนึ่งแต้มเด็ดๆ โอ้โห สุดยอด
ยอดเลย
ตามไปดูเรื่อยๆนะฮะ
เบ็ดผมหาย
ฮะเฮ้ยนี่อุ้ยโอ้โห
โอ้โหมันดึงไปอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
เบ็ด ดูนะครับ
ปางอยู่ปะเนี่ย
นี่ดูเบ็ดนะครับ
ปลาอยู่เปล่าไม่รู้พี่
โยกหัวที่ไม่หิวคุย โอ้โห ค่อยๆเผื่ออยู่ โอ้โหมันดึง
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
ไปอ่ะ
ไปละ
โอ้โห ไอตัวนี้กะกิโลนะไอชิวเป็นโลนะ
นี่น่าจะเป็นโลครับ
โอ้ดึงหนึ่งครับ โอ้โห เมื่อคืน ไอชิวมันก็ไม่มากล้ามาเลาะด้วยนะครับเพราะฟ้าผ่ามัน
ไม่รู้ว่าไฟยังทิ้งไว้กลางนาอยู่เลยครับนะ
<laughs> วิ่งเลย
วิ่ง
อยู่ไม่ได้เนาะ
มันลงมาตรงผมเลยอะ
สายฟ้ามันเป็นไงมันลงมา
ลงแคบลงมาเลยพี่
ผวาเลยเหรอ
ผมว่า นี่ก็เหยื่อหมดอีกแล้วนะครับ
เหยื่อหมดเหรอ
เหยื่อหมด
อันนี้คันที่อะไรแล้ว
คันที่1
โอ้คันนี้แบบ
3 4 5 คันที่ 5
โอ้โห เหยื่อหมดนะครับ ไปต่อนะครับตอนนี้ได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ ตามลุ้นไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ยได้ตัวนี้ไปยายเองต้องประทับใจแน่แล้วเชียว กินกัน3 คนนะ อีตัวนี้นะ ใส่หยวกกล้วยเยอะๆเฮ้ย
งอไปอีกแล้วพี่ มีตัวหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย
มีตัวหรือเปล่าทิ่มเลยนะดูปลายนะครับปลายทิ่มไปนู่นเลย ลุ้น
หลุดอีกแล้วครับ
หลุดว่าโหมันลากไปพันหนึ่งเฮ้ยหรืออาจจะมีปลามึงตามไปดิ มีไหม ไม่มีอ่ะ โอ้โหมันลากเข้าไปถึงนู่น นี่ฮ่า
มาเลาะช้า
มาเลาะช้าไปหน่อยนะครับ น่าจะไม่งั้นละ10 โลที่น้องชิวมัน ปรารถนาไว้นะ
นี่ก็
น่าจะไม่พลาดอะ
เหยื่อหมดอีกแก้ว
โอ้โหคันนี้ก็เหยื่อหมดนะครับ เป้าไม่สะอาดแต่ตอนนี้ได้หนึ่งแต้มแล้วนะ
นะครับ
ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัวละ
ตัวละ
กินกัน3 คนนะ
ได้ครับ
แกงใส่หยวกกล้วยต้นหนึ่งอะ ปลา <laughs> ไอช่อนตัว นี่อุ้ยแหลกเลยชิว
เบ็ดหาย
เฮ้ย
หายอีกแก้ว
ไม่หายครับ
ไม่มีพี่
ดึงไปเลยเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
หายอีกแก้ว
น่าจะดึงไม่ติดตรงไหนเลยนะครับวันนี้นะครับเบ็ดอีหลังนี้นะครับ
ถ้าไม่ตายซะก่อนก็ต้องขยับ
ลงไปดูไหมชิว
ไม่เอาพี่
ฮะ
ไม่ลง
ลงไปดูหน่อยๆไหม
เพื่อเป็นงู
เฮ้ย งูก็ผัดเผ็ดเลย
โอ้โห
หายไปหนึ่งหลังเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห กว่าจะหาได้แต่ละตัวนี่มันก็ไม่ง่ายนะ
เหยื่อหมดอีกแล้วครับ
อันนี้ก็เป้าสะอาดนะครับ เก็บไป แล้วเย็นนี้ปักไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไปปักหลังบ้านครับ
ปักหลังบ้านนะ อุ้ยงองงเลย
งองงจะอยู่อีกหรือเปล่า
โอ้ งองงเลยครับ
งง
โอ้ย
ไม่อยู่
ไม่อยู่ โอ้โห มันลากลงไปพันแล้วมันก็หลุดมันน่าจะกินมินมินนะ กินมินปากจัดนะฮะ
ปาล์มชอบตีเหยื่อเล่น
เดี๋ยววันลืนนะครับน้องจะพาน้องชิวไปหารายได้เสริมคือการไลฟ์สดนะครับ ขาย ที่ดักปลาไหลนะครับ เดี๋ <coughs> ยวยังไงก็ฝากติดตามน้องชิวด้วยครับไอ้คนทำมาหากินนะฮะ หากินได้ตังได้น้องมันก็เอาไปให้ยายนะฮะยายกับตามันอยู่กับยายกับตานะครับ ก็มาลุ้นนะโอ้โห
อันนี้ว่าไงอ่ะ
คันนี้
เอาไปพันมันยอด
โอ้โห
ข้าวพี่
โอ้โหเบ็ดแม่งกระเด้งมาอยู่บนยอดเขา มันมาไงวะ
ปลานี่แหละพี่มันตีเหยื่อขึ้น
เดี๋ยว มึง
แบบมันฮุบเหยื่อเบ็ดมันกระเด็นขึ้น
โอ้ อ๋อมันฮุบแค่ฮุบไม่ถึง เบ็ด
แต่มันล่อเหยื่อเราไปแล้ว
โอ้โห10 กิโลนี่ถ้าจะยากแล้วนะครับตอนนี้10 กิโลนี่ถ้าจะผมว่ายากแล้วแหละ
ฝั่งนี้
หลังนี้ โอ้โหกินเหมือนกันนะครับแต่ก็หลุดนะฮะ
กินดีนะครับ
หลุดนะครับ โอ้โหน่าเสียดายนะครับ
ไม่ต้องปลดเหยื่อออกเลยครับ
ไม่ต้องปลดเหยื่อออกเลยเนาะ
มีคนปลดให้ สบาย
สบายเลย
นั่งนี่พี่
อีหลังนี้ก็
หลุด
หลุดอีกแล้วนะครับ
หวาเข็ดเหยื่อแล้วผมไม่มาแล้ว
ฮะ
เข็ดแล้ว
โอ้โห มันจะไหวเหรอชิวอย่างเงี้ย
ไหว
น้ำมันรถก็เสียไกล ฮะ เหยื่อก็เสีย
แต่เมื่อคืนมาเลาะได้ไป2 ตัว
เมื่อคืนได้ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่อยู่พี่ อันนี้ไม่ได้ปัก
อ๋อนี่ไม่ได้ปักนะครับจำผิดนะครับ จำผิดบ่อนนะฮะ
โอ้อันงงอีกแล้ว
ขันงงอีกแล้วมันเป็นยังไง อุ้ย ขันบิดเลยนะ
บิดเลย
จับนี่มันไม่มีอย่างเงี้ย ถ้ามันกินมิ่นนะโอ้โห ไม่ได้อีกแล้วนะครับ
เสียดายปลาครับ
เสียดายนะ พี่ว่า
ครับผม
คงจะได้แต่อีตัวนี้ตัวเดียวก็ต้องใส่
ใส่เกลือ
<laughs> ต้องใส่ต้นกล้วยประมาณต้นนึงอะนะแล้วก็ปลาตวง
แต่ผมว่าเราต้องใส่เกลือนะพี่
โอ้โหใส่เกลือแล้วมึงทอดกินแค่คำเดียวก็หมดแล้วแล้วยายจะกินอะไรอะ มันต้องกินทั้ง3คนนู่นน่ะ ตายกะ
แบ่งครึ่งเลยพี่
ตัดไป3ท่อนเนาะ ดูแล้วนะครับ10 โลที่วาดฝันไว้นะฮะ ถ้าจะ ผมคิดว่าถ้าจะยากแล้วนะฮะ
ตรงนี้มีฝาเดี๋ยวผมดูก่อน
นะครับจำผิดจำถูกนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราชิวกำลัง
ไม่มีครับ
ไม่ได้ปักอะ
เนี่ยครับ มันมึนอยู่ครับ
ยังเหมือนอยู่อ่ะ เอาไป
ตรงนี้ได้ปักไหมเนี่ย
ตรงนี้ได้ปักหรือเปล่า
ไม่ได้ปัก
ไม่ได้ปักอ่ะ
ครับ
ตอนนี้มึนไปหมดแล้วนะครับไม่รู้ไอ้เชียวนี่ใครเก็บของมึงไหมเนี่ย
มึนอยู่ครับ ผมอะไรเบ็ดแล้วผมลืม
อ่ะ
<laughs> พี่มองไม่เห็นเบ็ด
เอาไป ว่าขันต้องมีหายมั้งแล้วอย่างเงี้ย ไอ้เชียวนี่แล้ว ไม่ได้ปักเหรอ
ไม่ได้ปักตรงนี้
อ่ะตรงนี้ไม่ได้ปักนะครับ
นี่หักหลัง เฮ้ยคันงอ
ขันงอ
อ๋อเจ้า
งออีกแล้วโอ้โห หัวมิดลงไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีตัว
ไรว่างปะ
นั่นแหละ หรือจะเก็บผักบุ้งไว้ให้ยาย ต้ม
ก็น่าจะมีสิทธิ์นะครับ
<laughs> น้องเจียวบอกน่าจะมีสิทธิ์นะครับอาจจะได้เล่นผักบุ้งนะฮะ แล้วไปเดินผ่านห้างเขาก็ไม่ว่าเนี่ย
ไม่ว่าพี่
นะ
ไม่ว่า
เนี่ยตำรวจมาจับนะ
มานอนอยู่นี่ยังมาแล้วเนี่ยพี่
โอ้โหบรรยากาศนะครับลูกทุ่งลูกทุ่งนะ ดูกันไปเพลินๆนะพี่ช่วยชิวมันลุ้น นะเป้าหมายมันอยู่ที่10 โล นะวันนี้
เบ็ดหมดอีกแล้ว
นะ
เบ็ดหมด
เยอะหมดเหรอ
หมดครับ
มึงปักในถุนห้างเลยเหรอ
ได้ ปลามาออก
อ๋อปลามันอ๋อ เอาอ๋อก็อ๋อ ไป โอ้โห10 กิโลนี่ถ้าจะยากแล้วนะครับสำหรับวันนี้
พี่เดินได้ป่ะหัวขนาดนั้น
อ้าวกูก็มีขาทำไมเดินไม่ได้ชิว
มันก็มีโคนหน่อยนะพี่ ต้องเดินบุกมา
ตามมาถ่ายติดชีวิตน้องชิวนะครับตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องชิวจะไลฟ์สดนะ เอาใครก็ดูก็ดูใน TikTok นะครับฝากด้วย
หลุด แล้วครับ
ได้ไหม หลุดอีกแล้ว หลุดหรือมันกัดไม่โดนวะ
คณะอย่างงี้พี่เดินได้ไหมเนี่ย
ได้ไปมึงเล็งให้กูตรงๆนะ
โอเค
โอ้โห
ผมกดเหยื่อให้
ไม่ได้สักตัวเลยนะครับตอนนี้ได้ตัวนึง โอ้ยชิวมัน
พี่ต้องถอดรองเท้าเดิน
ไปรองเท้าใส่ยามมาด้วยไปชิว รองเท้าพี่ใส่ยามมาด้วย
ได้
ล้างก่อนล้างใส่ยามมา ดูแล้วอะไอเราก็เป็นเบาหวานซะด้วยนะครับเพราะว่ามีแผลไม่ได้ <laughs> แล้วก็ไปเหยียบหอยนี่ยุ่งเลยนะ
ต้องเดินดีๆนะ
ตัดคงตัดขาไปแล้วก็ลุงหยก ขาด้วนไปแล้ว
ใส่ที่ลูกหยกนอนอีก
ถ้าขาด้วนไปแล้วก็แทงสนุกไม่ได้แล้วนะ
ต้องตัดขาด้วยเหรอพี่
ตัดขาเอง ถ้าเป็นแผลที่ขามึงให้กูตัดแขนหรือไง
หลุดอีกแล้วพี่
ฮะ
หลุด
ยังไม่ได้เลยเหรอ
ยัง น่าจะตัวใหญ่มากอะ
ไอตัวนี้ใหญ่อะ
ใหญ่
ตรงใหญ่นะเป็นโลซะมั้ง อะไรวะ ไม่กระดะเลยชิว
ต้องมีมั้งเลยพี่
เอามั่งอะเนาะ
โอ้ต้องเหลือ
แต่ยังไงเราก็ได้ตวงแล้ววะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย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 ชิวอย่าเพิ่งไอ้นี่พี่ดูถ่ายก่อนโอ้ยเอาแล้วพี่ โอ้โหดูเบ็ดดูเบ็ด พี่โอ้โหเรามาลุ้นกันนะครับ โอ้โห นี่ดูเบ็ดโอ้โหโจย จมน้ำเลยนะเฮ้ยชิวค่อยๆลุ้นเอาแล้วนะครับเอาแล้วยุ่งแล้วตัวนี้เป็นโลแน่ผมว่าเป็นกิโลโอ้ยเฮ้ยโอ้โห สุดยอดเอาแล้วครับแต้มที่สองมาแล้วโอ้โห ดูตัวประมาณ เดี๋ยวดูถุงนี่ มา เอาแล้วครับ โอ้โหใส่ไปก่อนเดี๋ยวรุด แม่ไม่ต้องใส่ต้นกล้วยเยอะแล้วนะครับอันนี้พอแกงแล้วครับ
ไม่น่าจะหลุดนะพี่
อมเลยเหรอ
โอ้โหมิดเลย
โอ้ยถ้ามิดงี้ตัดเลย มีดตัดไปเลยมิดเอาออกไม่ได้ โอ้ยออกไม่ได้ ตัดอย่างเดียว โอ้โหตัวนี้อมนะครับที่ว่ามันไม่หลุดนี่มันฮุบแบบ ฮุบเต็มคำเลยนะชิว
ใช่ครับ
ไม่หลุดนะตัวเนี้ย
ไม่หลุด
ถ้าทุกตัวมันฮุบอย่างนี้นะ
โอ้โห
ป่านนี้นี่เต็มย่ามแล้วมั้ง
ได้เต็มยามแล้ววะ
<laughs> เอาละครับโอ้โหพลุงพลังไอ้ที่เยอะๆนั้นไม่ใช่อะไรนะพี่เต็มย่ามนะ
รองเท้า
รองเท้า <laughs> รองเท้ามันเดินยากอะเดี๋ยวน้ำก่อนเองอะ โอ้โห แต้มที่สองมาแล้วเริ่มยิ้มออกแล้วครับน้องชิวตอนนี้เมื่อกี้หน้ามุ้ยเลยนะ ตอนนี้เริ่มยิ้มแล้ว นะครับตามลุ้นนะครับพี่ๆลุ้นให้จบไปเลย
โอ้ พี่มันจะเก็บเบ็ดให้ผมด้วยเลยมั้งเนี่ย พี่ดูมันทำไว้ดิ
โอ้โหดู กระเด็นขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับ เอาเก็บ แหม ไอเราก็นึกว่าตัวละกิโลเมื่อกี้นะครับครึ่งขีดนะฮะ ครึ่งขีดก็ยังดีโอ้เล่นซะเบ็ดจมน้ำเลย นะครับตามติดชีวิตน้องชิวนะครับตอนนี้ ในชื่อตอนที่ว่า
นี่จะหลุดอีกแล้ว
ปรารถนา10 โล
ขนาด10 โล
ปรารถนา10 โลนะครับตอนนี้ได้2ตัวนะครับรวมกันประมาณขีดหนึ่งละ
อย่างเงี้ย
แต่ว่าก็น่าจะพอแกงนะอันนี้
นี่หลุด
ใส่มะกอก็ได้พี่ว่ามะกอสักลูก
ใช่
ลูกใหญ่ๆนะ
ครับ
แกงส้ม
อร่อย
อร่อย แต่หม้อเลยหม้อใหญ่ๆเลยใส่มะกอเยอะๆไม่ต้องใส่หยวกแล้วอันนี้คือรอดแล้วเพราะได้2ตัวแล้ว
นี่ก็หลุด
โอ้โหหลุดอีกแล้วนะครับตอนนี้ น่าหวาดเสียวนะครับ ที่วาดฝันเอาไว้ ตามนกชิวไปดูนะครับช่วยกันลุ้นนะครับมีไหม ลุ้นเด้อ
ทั้งสองหลังเลยอะ
โอ้ ปัก2คันติดเลย
ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
โอ้ปัก ซ้ายขวาเลยโอ้ยตรงนี้คือจุดป่าวิ่งเนาะ
ใช่นี่จุดปลาวิ่งออกเลยเนี่ย
เราดูตรงไหนเราดูตรงไหนจุดป่าวิ่งเราลักษณะการดู
จุดจะเนี่ยมันเป็นร่องครับ
อ๋อมันอ๋อ
เป็นร่อง
มันเป็นร่อง
ที่เขาปล่อยน้ำ
อ๋อคือว่าปลา
ปลามันจะข้ามไปข้ามมา
ข้ามไปข้ามมานะ แล้วก็ปากแบงสองหลังเลย
ครับ
ไม่ได้สักตัว
ไม่ได้ตัวแต่ผมเมื่อคืนผมได้ตัว
ไม่เป็นไร ตรงนี้นะ ไหนตรงไหนที่ว่าเองโดนฟ้าผ่า
โอ้ข้างหน้ามึงอะ
ข้างหน้ามันนะ
มันลงมาเป็นสายเลยพี่
เหรอสายสีอะไร
สีฟ้าไอ้ สีขาว
สีขาว วิ่งเลยนะ
โอ้
มันอยู่ไม่ได้แล้วเนาะ โอ้โหปรารถนาที่10 กิโลนะครับ
หลุดอีกแล้ว
ไม่ได้แก โอ้โห เอาสะอาดนะครับ
นี่ก็หลุด
ถ้าเผื่อใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมจะตามมาถ่ายให้บ่อยๆนะครับเพราะว่า
นี่ก็หลุดครับ
หมู่บ้านผมนี่เขา หากินกันอย่างเงี้ยดักหนูนะ ดักปลาไหล ปักเบ็ดโอ้โห ดักนกอะไรพวกเนี้ย หากุ้ง ทอดแหเนี่ยเขาจะ หมู่บ้านผมก็จะประมาณนี้นะครับ มันนอกคอกนา ไอชิวนี่ดักข่ายไอชิวนี่ดักข่ายเก่งนะ ดักข่ายนี่โอ้ปกติมันได้เยอะอะ จุดที่ว่าเองไปดักข่ายแล้วได้เยอะนี่ดักตรงไหน
ก็ แถวคลองครับคลอง
แถวคลอง นี่ก็เอาไหม โอ้เหยื่อโอ้โหเหยื่อดู มันขันแรกนะที่เหลือเหยื่อ
<laughs> ใช่ครับ
อันอื่นนี่เหยื่อหมดเลยนะครับ
น่าจะอิ่มมาก
เป้าสะอาดเนี่ยตอนนี้เชียว
ใช่ครับ
10 กิโลนี่ไม่ได้แน่นะ
ไม่ได้
ตอนนี้ไม่น่าจะได้นะฮะ
เพราะเราเลาะมา ขึ้นก้อนฐานแล้ว
มันขึ้นคล่องทางกันนะ
อ้าวเหลือเหยื่ออีกแล้ว
โอ้โหแสดงว่าตรงนี้นี่ปลาไม่ค่อยจะมีนะ
นี่
อ๋อมันกัดแต่กัด พี่ว่ามันฮุบไม่ถึงเพราะว่า เอ็งปากลอยเกินหรือเปล่ามัน
ไม่ร้อยพี่ผมปักครึ่งคอเลย
เหรอความจริงถ้าครึ่งคอมันน่าจะฮุบพอดีนะ
ใช่
จะปลาอาจจะเป็นปลาตัวเล็กเนี่ย
ปลาน่าจะไซส์นิ้วก้อยอะครับ
มันเลยฮุบไม่ได้นะฮุบไม่ถึง
น่าจะลูกปลาช่อน
อาจจะเป็นไซส์ตัวแรกอะ <laughs> นะครับตามไปดูนะ ไง รุด เป้าสะอาดเลยนะครับ ปรารถนาที่10 กิโลน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่
ฮะ คือ3 ขีดให้เป็นไปได้ก่อนนะตอนนี้นะตอนนี้เราก็ได้ประมาณขีดนะ
ใช่ครับ เดินไปอีก หน่อยก็
หมดแล้ว โอ้โห ทำไมคันเบ็ดเองเหลือแค่นิดเดียวแล้วชิวหายหมดเลย
หายพี่หักด้วย
ทั้งหักทั้งหายเลย
เมื่อคืนนะหักคันนึง หาย
งูติดหรือเปล่า
ไม่รู้พี่ กลัวจะปูดึงนี่
อ๋อปูอ่ะปูมันก็กินอ่ะ
ปูชอบดึงเหยื่อเล่นด้วย
เอาตามไปลุ้นพี่ เผื่อว่าไปฟุกติดตัวละโล2 โล ถ้าติดตัวละโลสักตัวนึงก็ชื่นใจมั้งเชียว ตามลุ้นนะครับโอ้โหทางก็
หายพี่
ฮะ
ไปหาย
เบ็ดหาย เฮ้ยลงไปดูดิ เผื่อมันลากไปไม่ไกล มันต้องลากเบ็ดไปพันกับอะไรไว้แหละ ลองดูดิ มันนั้นมันต้องสั่นเลยแล้ว อาจจะตัวเป็นโลก็ได้ตัวเนี้ย โอ้ยไม่ไกลขนาดนั้นมั้งชิว
ใจพี่ ตอนผมไปปักกำแพงเมืองอะ แม่งลากไปกลางนานู่น
แล้วได้ตัวไหม
ได้
ใหญ่ไหม
ตัวแขนอะ
เหรอ โอ้
ดูสักครั้งอะถ้ามันไม่ตายนะ จะอยู่
โอ้โห นายที่จะได้ก็หลุดนะครับ
ไหน ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรนะ ไป เบ็ดก็จะล่อยหล่อลงล่อยหล่อ46คันตอนนี้ก็ <laughs> น่าจะ20กว่าคันแล้วมั้งนี่
43ครับ ประมาณ43คัน
หลุดอีกแล้วโอ้โห น่าจะลำบากเลยครับน้องชิววันนี้น่าจะ แกงส้มปลาใส่มะละกอลูกใหญ่ๆนะครับให้เต็มหม้อไปเลยปลา2ตัว แต่ก็ยังพอมีลุ้นนะฮะ ยัง สงครามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับตบทหาร โอ้ทางก็เดินลำบากนะครับ โอ้โห ชิวเอ้ย
กรรม
ถ้าจะอดนะฮะ
กลับไปต้องไปเล่าคำเบ็ดใหม่
เราไม่เหรอ
หรอไม่
มันต้องปักสัก100กว่าคันน้อยถ้าปักถี่ๆไปเลย
พี่ก็เดินไม่หนุกเองพี่
นะ เราลงเยอะไงจับเขียดได้เยอะ
ชอบ ผมชอบลุ้นๆ
ลุ้นอ่ะ ชอบเดินไกลๆ เองไม่ปักแล้วกิโลละคันนะ
ได้พี่
ชอบเดินไกลอะ
แม่งจะเก็บเบ็ดให้ผมอีกแล้ว
เอาแก้ว โอ้โหเหยื่อกระเด้งขึ้นมานี่ดูมันดึงนี่ เหยื่อกระเด้งขึ้นมาข้างบนนี่แล้วไอ้เบ็ดอะ โอ้โห หมดแล้วเนี่ย ยังนะครับยังพอมีลุ้นนะครับ
เข้าป่า
โอ้โหดึงเข้าป่าแบบ ดูดิคันตึงนู่นเลยนะ นี่ดูสายนะพี่ตึงไม่นู่นเลย แต่มันก็เกิดมันแบบ เกี่ยวไม่ดีมันก็หลุด รอดูนะครับ
กินดีมาก
ยินดีมากครับกินเหยื่อ
ถ้าเมื่อคืนผมมานะผมว่าผมได้แต่ตัวน้อยเนี่ย
ถ้าลักษณะนี้น่าจะตัวน้อยนะฮุบไม่เต็มอะเนาะ
ใช่
ฮุบไม่แบบมันฮุบบางทีมันฮุบไม่ถึงหัวไงฮุบไม่ถึงเบ็ดอะ
ไอ้ข้างหน้านี่เลยนะพี่ ตรงนี้เลยเนี่ยฟ้าจะผ่าผมอะ
นี่ที่ฟ้าจะผ่าอย่างนั้นนะ
เนี่ยกำลังจะใส่เหยื่อตรงนี้เลยพี่
เออเอียงเลย
ก็ดูรอยผมวิ่งไว้ที่นะ แล้วเบ็ดผมยังวางกองอยู่เลยเนี่ย
วิ่งป่าราบเลยเหรอ
เนี่ยพี่
เอานะครับ
ไฟอยู่ในโม่งนี้นี่
โอ้โห เฟียงทิ้งเลยไฟอะ
ไม่รู้ว่าไฟกระเด็นกระดอนหมดอะ ไอ้นี่ดึงเข้าป่าแก้ว
โอ้โหดึงเข้าป่าเลยคันนี้ นี่ ป่าแหลกเลยนะ
ไฟอยู่ในนี้นี่แหละน่าจะพังแล้ว
ไม่หาไฟอะ
ไม่หาแล้วพี่ ไฟมันจะพังอยู่แล้วไง
โอ้โหเป้าสะอาดอย่างเดียวนะครับน้องชิววันนี้โอ้โห
น่าจะใช้ได้แล้วครับ
แย่ไหมดูนะ โอ้ยมัน
เนี่ย ต้องเก็บผักบุ้งนะครับ
ผักบุ้งนะ ตำน้ำพริกต้มผักมั้งเนาะ โอ้โห เป้าหมายที่ปรารถนาไว้10 กิโลน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วครับวิ่ง เฮ้ยอะไรครับ
ปลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้โห
ตัวใหญ่
โอ้ยน้ำบาดเลยเอาแล้วโอ้โห อุ้ยโอ้ยเกือบจำอุ้ยดึง เฮ้ยโอ้โห อุ้ยเอาว่ะตัวนี้เอาว่ะโอ้โห เนี่ยถ้ามันฮุบเต็มๆอย่างนี้นะครับพี่คือมันเสร็จอะ ถุงลี่ถุงลี่โอ้วิ่งกางเกงไหนเปิดเลยนะครับตอนนี้โอ้ยถุงลี่ทำงานแล้วโอ้ย เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวม เอาใส่ไปก่อนเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด แหม นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับไอ้ชิวถอดใจหน้าเหย่หน้าเศร้าไปแล้วอะ โอ้ย ชื่นใจหน่อยนะ โอ้ยกลับไปยายก็ไม่บ่นละ
ตายแล้ว
เพราะว่าค่าน้ำมันมันก็ นะรอบนี้เอารถผมมานะ <laughs> ไอชิวถึงกับน้ำมันหมดอะ
เดี๋ยวผมไปเอาอีกคันนู้น
<laughs> มีตัวเปล่า
ไม่น่ามีอีกคันนะฮะ
เหลือคันเดียวอ่ะ หมดละ เอ็งต้องปักอีแปลงนี้หรือเปล่าป้า โอเคปล่อยไปปล่อยไปค่อยๆทำหน้าที่ดีแล้วต้องปล่อย นี่นะครับนี่มีการปล่อยด้วยใจดีด้วย ทำหน้าที่นะครับดีแล้วก็ปล่อยไป
ไปพี่
วันนี้ นะ
ครับ พอได้
พอได้เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเอาปลาไปเลี้ยงนู่นให้ FC ดูตรงรถเรา พอได้นะ3 ตัวนี้ก็พอแกงแล้วมั้ง
น่าจะพอแกง
ไม่ต้องซื้อหมูซื้ออะไรมาแกงนะ ไม่ต้องใส่ผักเยอะแล้วเพราะว่า มันโอเคอะนะ ชิวมันอยู่กับยายนะครับแล้วก็ตานะ ก็หนังสือไม่เรียนละบอกก็ช่วย ยายทำมาหากินนะฮะ มันทำงานนะลงข้าวมั่งอะไรมั่งรับจ้างทั่วไปมั่งนะ แต่ผมก็ว่าจะ จ้างน้องมันไปช่วยไลฟ์สดนะครับเพราะว่ามันเป็นคนพูดเก่งไงชิวอะ ช่วยกันไปเอ้ยเปิดเอามาเลี้ยงเราต้องโชว์ดิ โชว์ไปเลยโชว์ โชว์มาเลี้ยงเลย นี่นะครับวันนี้ผลงาน โอ้โห โอ้โห จะกินหมดหรือเปล่า โอ้ไซส์สวยนะครับโอ้โหไซส์สวยๆเลย
ไม่น่าจะหมดอะครับ
กินได้กี่วันเนาะ
นี่ก็จะได้สัก
2 วันได้นะ
2 อาทิตย์ครับ
เฮ้ย ใส่เกลือกินทีละหน่อยเอาเก็บ
เดี๋ยวผมไปเก็บไว้ก่อน
นี่นะ โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ สำหรับ ผลงานของน้องชิวนะครับในวันนี้
ผมมาเลาะมาใส่เบ็ดเมื่อคืนผมจะได้เยอะกว่านี้พี่
กูว่าพี่ว่าเหยื่อน่าจะหมดตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วนะเราเองไม่มาใส่ไว้อะ ไม่งั้นนี่พี่ว่า10 โลนี่ได้นะ
ได้พี่
แต่นี่คือเราก็นะคือว่า
นี่เพิ่งกินตอนประมาณตี 3เนี่ย
นะตี 3นะสภาพนี้นะ
สภาพนะ
เนี่ยมันรู้หมดนะชิวว่ามันเก่ง แต่เย็นนี้ไปปักไหน
เย็นนี้น่าจะไปหลังบ้าน
อ่ะไปเดี๋ยวพี่ถ้าว่างนะพี่ไปถ่าย นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณ FC นะครับถ้าชอบคลิป แนวนี้นะครับบอกได้นะครับเดี๋ยวตามมาถ่ายให้ดูนะครับตามลุ้นนะครับตามติดชีวิตไอ้ชิว <laughs> เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ